สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ใน iOS 14 ผมได้แนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ของ iPhone และ iPad ชาร์จจนเต็ม โดยสามารถตั้งการแจ้งเตือนด้วยเสียงพูดหรือเสียงเพลงที่เราต้องการได้ง่ายๆ แต่พอ Apple อัปเดตเป็น iOS 15 ขึ้นไป รูปแบบคำสั่งมีการเปลี่ยนทำให้เพื่อนๆหลายคนไม่สามารถทำได้อีก วันนี้เราไปดูวิธีใหม่อัปเดตให้รองรับ iOS 15 ได้ทำให้ iPhone และ iPad ของเพื่อนๆ แจ้งเตือนได้ทันทีเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ของเครื่องไปถึงระดับที่ 100% พูดแจ้งเตือนด้วยคำหรือข้อความที่เพื่อนๆตั้งเองได้ หรือให้เล่นเสียงเพลงเสียงต่างๆที่ต้องการได้ง่ายๆ ทำได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับสำหรับวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับพลังงานแบตเตอรี่ จะทำผ่านแอป Shortcut หรือคำสั่งลัดของ Apple นะครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS ถ้าเพื่อนๆเผลอลบไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ วิธีที่ 1 เราไปตั้งค่าการแจ้งเตือนเป็นเสียงพูดกันก่อนครับ โดยเพื่อนๆสามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้เป็นเสียงแจ้งเตือนได้ด้วย อยากให้เสียงเตือนพูดคำว่าอะไรประโยคอะไรตั้งได้เลยครับ เช่น แบตเตอรี่เต็มแล้วดึงสายชาร์จออกได้เลย หรืออยากให้พูดข้อความอะไรเพื่อนๆตั้งเองได้เลยครับ วิธีการทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา จากนั้นแตะแถบการทำงานอัตโนมัติ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ถ้าเพื่อนๆมีรายการคำสั่งที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว จะไม่เห็นปุ่มคำสั่งสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลแล้วนะครับ ให้แตะปุ่มบวกที่มุมด้านบนแทน แล้วเลือกสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ในหน้าจอการทำงานอัตโนมัติใหม่ที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง แล้วแตะระดับแบตเตอรี่ ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อกำหนดระดับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ตามต้องการเลยครับ ในตัวอย่างนี้คือเต็ม 100% หรือถ้าเพื่อนๆต้องการให้แจ้งเตือนที่ 80% ก็เลือกได้เช่นกัน โดยเมื่อแตะเลือกแล้วลาก ด้านล่างจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตามที่เราลากให้ทราบด้วยครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วในรายการคำสั่งด้านล่าง เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่เท่ากับ เพิ่มขึ้นกว่า หรือน้อยกว่าตัวเลขที่เราตั้งค่าเอาไว้ อยากให้เตือนแบบไหนแตะเลือกได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะให้เตือนเมื่อแบตเตอรี่เท่ากับ 100% นะครับ จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มการทำงาน ให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเสียง ในรายการผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง ให้เลือกคำสั่งตั้งค่าระดับเสียง กรอบสคริปต์คำสั่งตั้งค่าระดับเสียงไปที่จะแสดงขึ้นมาคำสั่งนี้จะใช้ในการเพิ่มระดับความดังของเสียงในการแจ้งเตือน ไปที่ระดับความดังของเสียงที่เราตั้งเอาไว้ ให้แตะที่ตัวเลข 50% จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับระดับความดังของเสียงได้ตามต้องการเลยครับ อยากให้เสียงแจ้งเตือนดังแค่ไหนตั้งได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งไปเลยที่ 100% เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะพื้นที่ด้านนอกเพื่อปิดสไลด์ ในรายการคำสั่งด้านล่าง แตะข้อความ จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้ระบบพูด เมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ถึงค่าที่เรากำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยครับ เช่น แบตเตอรี่เต็มแล้วถอดสายชาร์จได้เลย เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นในรายการด้านล่างให้แตะอ่านออกเสียงข้อความ ในกรอบรายการอ่านออกเสียงนี้เพื่อนๆสามารถแตะปุ่มรูปลูกศรด้านล่างเพื่อเปิดการตั้งค่าเพิ่มเติม เช่น การตั้งค่าความเร็วในการพูดประโยคข้อความการแจ้งเตือน ระดับเสียงในการพูด ภาษาที่พูด ในตัวอย่างนี้เราพิมพ์ภาษาไทยให้ปล่อยเป็นภาษาไทยเอาไว้ตามเดิมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพิมพ์คำในภาษาอื่นๆ เช่นภาษาอังกฤษ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้ครับ ด้านล่างเพื่อนๆยังสามารถเลือกระดับเสียงและระดับคุณภาพของเสียงได้ด้วย เมื่อตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว เรายังสามารถแตะปุ่ม play ด้านล่าง เพื่อทดลองฟังเสียงผลลัพธ์ที่ได้อีกด้วยครับ เมื่อฟังแล้วอยากเปลี่ยนคำพูดใหม่ อยากปรับความเร็วในการเล่น อยากปรับระดับโทนเสียง และทดลองฟังอีกครั้ง ปรับแต่งจนได้ผลลัพธ์ที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นแตะถัดไป ให้แตะปิดสวิตช์ถามก่อนสั่งทำงาน อย่าลืมแตะปิดสวิตช์นี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาที่ shortcut ทำงานเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ถึงระดับที่เรากำหนดไว้ จะมีกรอบข้อความถามยืนยันขึ้นมาให้เราแตะก่อน ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ปิดสวิตช์นี้ทำให้ต้องมาแตะยืนยันก่อนใช้งาน shortcut และคอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยๆนั่นเองครับ เมื่อแตะปิดสวิตช์นี้ ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะไม่ต้องถามแล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ จากนี้ไปเมื่อเพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่ของ iPhone หรือ iPad จนเต็ม 100% หรือถึงระดับที่กำหนดไว้ เสียงแจ้งเตือนที่เป็นคำหรือข้อความก็จะดังขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆถอดสายชาร์จ ถอดอะแดปเตอร์ออกจากปลั๊กไฟได้เลยครับ ไม่ต้องมาคอยเช็คว่าแบตเตอรี่เต็มหรือยัง จะถอดสายชาร์จได้เมื่อไหร่ ใช้วิธีนี้ง่ายและสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ วิธีที่ 2 เราไปดูการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพลงหรือเสียงดนตรี หรือเสียงอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการครับ วิธีนี้จะมีขั้นตอนที่มากกว่าแบบเสียงพูดเล็กน้อย แต่ก็ตั้งค่าได้ไม่ยากครับ โดยจาก iOS 14 มา iOS 15 มีขั้นตอนเพิ่มขึ้น ผมทดลองปรับสคริปต์ชุดคำสั่งและทดสอบการใช้งานอยู่พักใหญ่ถึงหาวิธีได้ เราไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลด shortcut ชื่อ Encode to Base 64 มาติดตั้งก่อนครับ โดยลิงก์สำหรับการติดตั้งจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ไปวางในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้แตะรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาให้แตะเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นแตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัดใหม่ชื่อ Encode to Base 64 แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเลือกเสียงเพลงจากแอปไฟล์กันครับ โดยเพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็ได้เพื่อเอาไฟล์เสียงไปไว้ในแอปไฟล์ จะบันทึกเสียงพูดตัวเอง เสียงดนตรี เสียงเพลงอื่นๆ ตัดต่อเสียงมาใช้ก็ได้ครับ โดยในคลิปนี้ผมได้เตรียมไฟล์เสียงเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกดาวน์โหลดมาใช้กัน 2 เสียงคือ Mario Power Up กับเสียงชาร์จของ Air Power ลิงก์ในการดาวน์โหลดไฟล์เสียงจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป โดยวิธีการดาวน์โหลดให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ไฟล์เสียงไปวางและเปิดในแอป Safari ในตัวอย่างนี้ผมจะดาวน์โหลดไฟล์เสียง Mario Power Up นะครับ ในหน้าจอ Google Drive ที่เปิดขึ้นมาให้แตะปุ่มรูปลูกศรชี้ลง แล้วรอสักครู่ ในกรอบข้อความที่แสดงขึ้นมาให้แตะดาวน์โหลด ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดมาทันทีครับ จากนั้นในกรอบสำหรับป้อนลิงก์ของ Safari ให้เพื่อนๆแตะไอคอนรูปลูกศรชี้ลง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะรายการดาวน์โหลด รายการไฟล์ที่เราดาวน์โหลดจะแสดงขึ้นมา ให้แตะไอคอนรูปแว่นขยายเพื่อเปิดแอปไฟล์ เพื่อนๆจะเห็นไฟล์เสียงถูกดาวน์โหลดมาแล้วครับ ในหน้าจอของแอปไฟล์นี้ ให้เพื่อนๆจำตำแหน่งที่เก็บไฟล์เสียงในแอปด้วยนะครับ ในตัวอย่างนี้คือในโฟลเดอร์รายการดาวน์โหลด เมื่อแตะย้อนกลับก็จะเห็นว่าไฟล์จะถูกเก็บเอาไว้ใน iPhone ของฉัน ในโฟลเดอร์ชื่อรายการดาวน์โหลดนั่นเองครับ เมื่อได้ shortcut และไฟล์เสียงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตั้งค่าไฟล์เสียงกันครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอปคำสั่งลัด ในแถบหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน ให้แตะเปิดใช้งานคำสั่งลัด Encode to Base 64 หน้าจอในการเลือกไฟล์เสียงจะแสดงขึ้นมา ถ้าหน้าจอนี้ไม่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆปิดแอปคำสั่งลัดแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง จากนั้นแตะเปิดเลือกคำสั่งลัด Encode to Base 64 อีกครั้ง ในหน้าจอแสดงรายการไฟล์ให้แตะแถบเลือกหาด้านล่าง เพื่อเปิดไปยังตำแหน่งที่จัดเก็บไฟล์ที่เราเช็คดูก่อนหน้า แล้วแตะเลือกไฟล์เสียงที่เราดาวน์โหลดมา ในตัวอย่างนี้คือ Mario Power Up นั่นเองครับ เมื่อแตะเลือกเสียงตัวอย่างจะเริ่มเล่น พร้อมเมนูตัวเลือกด้านล่างจะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอ หน้าจอแสดงรายการตัวหนังสือแปลกๆ จะเปิดขึ้นมาไม่ต้องตกใจครับ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปลูกศรด้านบน ในหน้าจอแชร์ชีตที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งคัดลอก แล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นแตะแถบการทำงานอัตโนมัติ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ถ้าเพื่อนๆมีรายการคำสั่งการทำงานอัตโนมัติที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วคำสั่งสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลจะไม่แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในการสร้างคำสั่งใหม่ให้แตะเครื่องหมายบวกด้านบนแทนครับ แล้วแตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล หน้าจอการทำงานอัตโนมัติใหม่ที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง แล้วแตะระดับแบตเตอรี่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเพื่อนๆสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์ เพื่อกำหนดระดับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ตามต้องการเลยครับ ในตัวอย่างนี้คือเต็ม 100% หรือถ้าเพื่อนๆต้องการให้แจ้งเตือนที่ 80% ก็เลือกได้เช่นกัน โดยเมื่อแตะเลือกแล้วลาก ด้านล่างจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตามที่เราลากให้ทราบด้วยครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วในรายการคำสั่งด้านล่าง เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่เท่ากับ เพิ่มขึ้นกว่า หรือน้อยกว่าตัวเลขที่เราตั้งค่าเอาไว้ อยากให้เตือนแบบไหนแตะเลือกได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะให้เตือนเมื่อแบตเตอรี่เท่ากับ 100% นะครับ จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มการทำงาน ให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเสียง ในรายการผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง ให้เลือกคำสั่งตั้งค่าระดับเสียง กรอบสคริปต์คำสั่งตั้งค่าระดับเสียงไปที่จะแสดงขึ้นมาคำสั่งนี้จะใช้ในการเพิ่มระดับความดังของเสียงในการแจ้งเตือน ไปที่ระดับความดังที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองครับ ให้แตะที่ตัวเลข 50% จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับระดับความดังของเสียงได้ตามต้องการเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งไปเลยที่ 100% แล้วแตะพื้นที่ด้านนอกเพื่อปิดสไลเดอร์ ในรายการคำสั่งด้านล่าง แตะข้อความ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะภายในกรอบข้อความค้างไว้ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งวาง เพื่อวางชุดข้อความยาวๆที่เรา Copy มาก่อนหน้านี้ เมื่อวางข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง แล้วแตะเข้ารหัสเบส 64 กรอบการเขียนสคริปต์จะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะคำว่าเข้ารหัสสีน้ำเงิน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะถอดรหัส จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปยังรายการคำสั่งด้านล่างอีกครั้งครับ ให้แตะในช่องค้นหาแอปและการทำงานด้านล่าง แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเล่นเสียง ในรายการผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกเล่นเสียง ในกรอบคำสั่งการเขียนสคริปต์เล่นเสียงที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อเปิดแสดงรายละเอียด และเช็คให้แน่ใจว่าไฟล์เสียงด้านล่างแสดงคำว่าเข้ารหัสเบส 64 เอาไว้ครับ เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถแตะปุ่มเพลย์ด้านล่างเพื่อทดลองฟังเสียงผลลัพธ์ที่ได้ จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปิดสวิตช์ถามก่อนสั่งทำงาน อย่าลืมแตะปิดสวิตช์นี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาที่ shortcut ทำงาน จะมีกรอบข้อความถามยืนยันแสดงขึ้นมาก่อนให้เราแตะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนไม่ได้ปิดทำให้ต้องมาแตะยืนยันก่อนใช้งาน shortcut และคอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยๆนั่นเองครับ เมื่อแตะปิดสวิตช์นี้ในข้อความถามยืนยัน แตะไม่ต้องถาม แล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ จากนี้ไปเมื่อเพื่อนๆชาร์จ iPhone หรือ iPad จนแบตเตอรี่เต็มหรือถึงระดับที่ตั้งค่าเอาไว้ เสียงที่เราเลือกไว้ก็จะดังขึ้นมาเพื่อแจ้งเตือนให้ทราบเลยครับทำให้เราสามารถถอดสายชาร์จถอดอะแดปเตอร์ออกจากปลั๊กไฟได้เลยครับ หลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดการทำงานส่วนบุคคลแบบอัตโนมัตินี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอโฮมให้เปิดแอปคำสั่งลัด แตะหัวข้อการทำงานอัตโนมัติ จากนั้นแตะบนการทำงานอัตโนมัติที่ต้องการปิด ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปิดสวิตช์เปิดใช้งานการทำงานอัตโนมัตินี้ เท่านี้ก็ปิดการทำงานได้แล้วครับ ในภายหลังถ้าอยากเปิดใช้งานใหม่ก็ให้มาเปิดสวิตช์นี้อีกครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อย แต่ถ้าต้องการลบการทำงานอัตโนมัติออกไปเลยก็สามารถทำได้ ด้วยการแตะบนรายการที่ต้องการลบแล้วปัดไปทางซ้าย ในคำสั่งที่แสดงขึ้นมา แตะลบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ด้วยวิธีง่ายๆ 2 วิธีนี้เพื่อนๆที่ต้องการให้แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เต็มหรือชาร์จแบตเตอรี่ถึงระดับที่ตั้งไว้ ก็สามารถตั้งเสียงการพูดข้อความหรือเลือกใช้เสียงที่ต้องการได้แล้วครับ หมดห่วงเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย เลือกการแจ้งเตือนเป็นการพูดข้อความ หรือเลือกเสียงที่ต้องการใช้ได้แล้วครับ เพื่อนๆไปลองใช้ไปลองตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ